สวัสดีนักเรียนชั้นป หก ทุกคน วันนี้ครูก็พานักเรียนมาเยี่ยมชมบรรยากาศโรงเรียนให้หายคิดถึง ในส่วนของเนื้อหาวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการบวกลบจำนวนคละ จะมีวิธีการในการบวกอย่างไรและหาคำตอบแบบไหนให้ง่าย เราไปติดตามดูบันทึกการเรียนออนไลน์ของเรากันได้เลย ไปกันเลยครับ
สวัสดีนักเรียนทุกคนเราจะออนไลน์พูดคุยเรียนรู้ในเรื่องการบวกลบจำนวนคละ เมื่อวานเราบวกลบแค่เศษส่วนอย่างเดียว วันนี้เราจะเป็นจำนวนคละ ก่อนที่เราจะลงไปทำนะครับ เราจะมาเขียนวิธีคิดตรงนี้ก่อน เวลาที่นักเรียนบวกลบจำนวนคละ จำนวนเต็มมันจะบวกกับหรือลบจำนวนเต็มก่อน เสร็จแล้ว เศษส่วนบวกลบเศษส่วน
การบวกลบจำนวนคละเริ่มจากเราจะเปลี่ยนจำนวน ที่โจทย์กำหนดให้ให้เป็นจำนวนคละ ดังนั้น
อันนี้ครูก็จะเขียนไว้แบบนี้ก่อน บรรทัดแรกของแต่ละข้อ ดูเลยนะครับ สองหน้านี้บรรทัดแรกของแต่ละข้อ เราจะเขียนในลักษณะจากโจทย์ลงมา บรรทัดแรกของแต่ละข้อ ตอนนี้ครูให้นักเรียนเขียนบรรทัดแรกของแต่ละข้อลงไปก่อนเลยครับ
ครูค่ะถ้าเกิดสมมุติไม่เข้าใจถามครูได้ตลอดเลยใช่ไหมคะ
ได้ตลอดเลยครับ บรรทัดแรกเราจะเขียนจำนวนคละลงมาก่อนครับ ถามได้ตลอดเลยครับ ในช่วงของการออนไลน์ตรงนี้ ตัวที่ผ่านมาตัวที่ไม่เข้าใจนักเรียนสามารถที่จะถามได้เลย บรรทัดแรกเราจะเปลี่ยนเป็นจำนวนคละก่อน ข้อที่สาม ข้อที่สามมันเป็นเศษเกิน เวลาเป็นเศษเกินเราต้องเปลี่ยนเป็นจำนวนคละ เริ่มต้นที่ตัวส่วนเหมือนเดิมคือเลขสาม สามคูณอะไรไม่เกินสิบเอ็ด
สามสามเก้าค่ะ
สามสามเก้าค่ะ
สามสามเก้าเหลือเศษเท่าไหร่ครับ
สามสามเก้า สามสามเก้าครับ
เหลือเศษเท่าไหร่ลูก
สอง
สองค่ะ
เศษสองโอเค
สองค่ะ
งั้นหน้านี้เราครบทั้งหมดแล้วเนาะ ข้อห้าครับ ข้อห้า สิบคูณอะไรไม่เกินเจ็ดสิบ
เจ็ดครับ
เจ็ดเศษหนึ่ง
เจ็ดสิบเจ็ดค่ะ
เจ็ดได้เจ็ดสิบเหลือเศษเท่าไหร่ครับ
หนึ่ง
เศษหนึ่งโอเค
หนึ่งค่ะ
สิบสี่คูณสามได้เท่าไหร่ครับ
สี่สิบสอง
สิบสองเหลือเศษเท่าไหร่ลูก
เหลือเศษสาม
เศษสามโอเค งั้นทันนะข้อหกแล้วนะครับ ข้อที่เจ็ด ตัวส่วนเป็นสิบสองสูตรคูณแม่สิบสองครับ สิบสองคูณอะไรไม่เกินยี่สิบเก้า
สิบสอง
สิบสองสองยี่สิบสี่ค่ะ
สิบสอง สอง ยี่สิบสี่ เหลือเศษเท่าไหร่ครับ
ห้า
เศษห้าโอเค ขั้นตอนที่หนึ่งของเราเราทำเรียบร้อยแล้วนั่นคือการเปลี่ยนเศษเกินให้เป็นจำนวนคละแล้วเราก็จะเขียนลงมาในบรรทัดแรกโอเคพร้อมยัง
พร้อมแล้วคร
พร้อมครับ
พร้อมแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเหมือนเดิมการบวกลบเศษส่วน
ับ
ที่เราเรียนมาเมื่อวานคือทำตัวส่วนให้มีค่าเท่ากัน ฝั่งนี้เราก็จะ
ทำตัวส่วนค่าเท่ากัน
คูณด้วยตัวส่วนฝั่งตรงข้ามตรงนี้คือคูณ
สอง
คูณสองส่วนด้านนี้คูณ
เจ็ด
เจ็ดค่ะ
เจ็ด อ่า
เจ็ดค่ะ
ข้อสองข้างหน้าคูณ
ห้า
ห้าข้างหลังคูณ
หก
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 ตัวเลขมันเยอะเกินสิบแปด สิบสอง หกมาหารตรงนี้เหลืออะไร
สาม
สามและ
สอง
สองถ้าเป็นสิบแปดเห็นไหมครับตัวส่วนเป็นสิบแปด สิบแปดข้างหน้ามันตรงกับเลขหกมันข้างล่างมันตรงกับเลขสามมันเหลือเลขสองเราก็จะเอา เลขสองนี้มาคูณ เนี่ยวิธีการคิดครูครูจะคิดแบบนี้ ต่อไปสิบสองข้างล่างมันเป็นสองข้างหน้ามันเป็นหก ดังนั้นสิบสองนี้เอาเลขอะไรมาคูณครับ
สาม
ครับสามเอาเลขตัวที่เหลือมาคูณ สามตรงนี้สิบมันมันค่าห้ากับสองแล้วมันเหลือเลขอะไร
สาม
เหลือเลขสามฝั่งนี้เราก็คูณสามข้างหน้าสิบห้าคูณ
สอง
สองอ่าต่อไปสิบสี่กับยี่สิบเอ็ดอยู่ในสูตรคูณแม่ไหนครับ
เจ็ด
แม่เจ็ดข้างล่างข้างล่างเหลือ
สอง
สองและฝั่งนี้เหลือ
สาม
สามอ่าสิบสี่มันค่าสองกับค่าเจ็ดแล้วเหลือเลขอะไร
เลขสาม
เหลือเลขสามฝั่งนี้ยี่สิบเอ็ดเหลือเลขอะไรครับ
สอง
เหลือเลขสองอ่ะคนอื่นเผื่ออาจจะงงยี่สิบเอ็ดเห็นไหมข้างล่างมันคือสามข้างหน้ามันคือเจ็ด นะครับเนี่ยยี่สิบเอ็ดมันตรงกับสามมันตรงกับเจ็ดแล้วมันเหลือเลขสองหนึ่งตัวดังนั้นเราเลขสองมาคูณ
เลขสองครับ
สองค่ะ
มันเหลือเลขสองเอาสองมาคูณส่วนสี่มันค่าสองกับสองเหลือเลขอะไรครับ
เลขสามครับ
สามค่ะ
เหลือเลขสามเอาสามมาคูณ โอเคตอนนี้ในแบบฝึกของนักเรียนได้ตัวคูณเรียบร้อยแล้วเมื่อได้ตัวคูณเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปครับทำส่วนให้เท่ากัน โดยเราจะเปลี่ยนเฉพาะตัวที่เป็นเศษส่วนสีแดงเท่านั้น ตัวคูณที่เรามาคูณเราจะคูณทั้งเศษและส่วน
ข้อหนึ่งข้างหน้าได้หกส่วนสิบสี่ค่ะ
อ่าหกส่วนสิบสี่เวลาเรารู้ข้างหน้าสิบสี่ข้างหลังตัวส่วนนี้ก็สิบสี่เพราะส่วนมันเท่ากันแล้ว
ข้างหลังได้เจ็ดค่ะ
เจ็ด เจ็ดส่วนสิบสี่
เจ็ดโอเคครับข้อสองครับ
ยี่สิบห้าส่วนสามสิบค่ะ
ยี่สิบห้าส่วนสามสิบคนอื่นช่วยๆกันตอบได้ครับข้อ
หกส่วน
หกส่วน
ข้างหลัง
สามสิบครับ
สามสิบค่ะ
หกส่วนสามสิบโอเค
ส่วน
ข้างหน้าได้อะไรครับ
สามเศษสิบสองค่ะ
สามส่วนสิบสอง
เศษสามส่วนสิบสองโอเคข้างหลัง
เศษสามส่วนสิบ
แปดส่วนสิบสองครับ
แปดส่วนสิบสอง ขั้นตอนที่สำคัญในการบวกลบจำนวนคละเวลาที่เราบวกลบจำนวนคละจำนวนเต็ม ครูจะเอามาบวกกับจำนวนเต็มก่อนโดยที่ไม่ต้องสนใจว่ามันจะเป็นเศษเกินหรือว่ามันจะเป็น เศษส่วนแต่ถ้าเป็นการลบเศษส่วนถ้าสีแดงมันลบไม่ได้เราจะต้องมีการไปขอยืมข้อที่หนึ่งมันเป็นการบวกงั้นนักเรียนช่วยกันบวกได้เลยครับสีน้ำเงินบวกได้เท่าไหร่
สี่ค่ะ
สี่สี่ค่ะ
จำนวนเต็มสี่ เศษ
สิบสี่
เศษสิบสี่
อ่ะข้างล่างสิบสี่ข้างบน
หกส่วนสิบสี่
สิบสามค่ะ สิบสาม
สามมาจากไหน
หกบวกกับเจ็ด
ไม่งงค่ะ
เออ
หกบวกเจ็ดค่ะ
การบวกลบเศษส่วนครับเศษบวกลบเศษ ดังนั้นตัวส่วนคงเดิมเนาะดังนั้นข้อนี้มันต่ำแล้วจบข้อนี้ผ่านข้อที่สองครับวิธีลบ
เหลือสองได้สองค่ะ
สอง
จำนวนเต็มสอง
จำนวนเต็มสองค่ะ
โอเคครับตัวส่วนเหมือนเดิมสามสิบตัวเศษ
สิบเก้าค่ะ
สิบเก้าโอเคต่ำแล้วจบสองข้อไม่มีปัญหาครูไม่น่าเขียนด้วยซ้ำนักเรียนสามารถที่จะหาคำตอบเองได้สีน้ำเงินบวกสีน้ำเงินสีแดงบวกสีแดง สีน้ำเงินลบสีน้ำเงินสีแดงลบสีแดงข้อสาม
ใช่มันง่ายมากเลยนะ
ห้าครับ
จำนวนเต็มห้าโอเคจำนวนเต็มห้า
ห้าเศษ ห้าเศษสิบเอ็ดส่วนสิบสอง
สิบเอ็ดส่วนสิบสองต่ำแล้ว
สิบเอ็ดส่วนสิบสองค่ะ
เห็นไหมครับ เมื่อนักเรียนรู้วิธีการในการบวกลบจำนวนคละแล้ว มันไม่ยากเลย ถ้ากรณีเศษส่วนลบไม่ได้ เราทำอย่างไร ครูมีคำตอบให้ครับ
ต่อไปข้อที่สี่ถ้าเป็นการลบนักเรียนดูสีแดงก่อนสีแดงมันลบกันได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ก็ต้องไปขอยืมขอยืมสิบสี่ไปลบสิบห้าไม่ได้สิบสี่ต้องไปยืมจากใคร
ห้า
ยืมห้า
ยืมมาจากห้า
ห้าค่ะ
ห้าโดนยืมไปหนึ่ง ห้าจะเหลือสี่ เวลาที่ยืมมันจะยืมมาจากตัวข้างหน้าห้าโดนยืมไปหนึ่งจะเหลือสี่แต่ตรงนี้มันจะไม่ใช่ยี่สิบสี่เวลายืมมันยืมมาได้เท่าไหร่มันยืมมาได้เท่ากับตัวข้างล่าง คือสามสิบหกดังนั้นจากสิบสี่เราก็เอาสิบสี่บวกกับสามสิบหก สิบสี่บวกสามสิบหกได้เท่าไหร่ครับ
ห้าสิบครับ
ได้ห้าสิบงั้นตรงนี้ตัวเศษก็เป็นห้าสิบเรียบร้อยแล้วคุณเน้นเลยนะว่าเวลาที่เรายืมมาเราจะเอาสองตัวนี้บวกกันเราก็จะได้ห้าสิบถึงขั้นตอนนี้สีแดงเราลบกันได้ละ สีแดงลบได้เท่าไหร่ครับ
สามสิบห้าครับ
สามสิบห้าค่ะ
สามสิบห้าค่ะ
ห้า
อ่าสีน้ำเงินสีน้ำเงินมันลบกันได้หายหมดแล้วใช่ไหม
สามสิบห้าค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่างั้นก็ไม่ต้อง
ครับ
ใช่ค่ะ
เขียนเสร็จไปแล้วหนึ่งหน้าข้อนี้การลบสีแดงมันลบได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ลบไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ถึงขั้นตอนนี้นักเรียนเป็นคนบอกครับ
ยืมเจ็ดมาครับ
เลขอะไรไปยืมลูก
เจ็ด
เลขสามไปยืมเจ็ดค่ะ
สาม
สามสิบ
เลขสามค่ะ
อ่าสามไปยืมเจ็ด
สาม
จากเจ็ด
ยืมเจ็ด
เจ็ดมาหนึ่ง
จากเจ็ดเขียนอะไร
เจ็ดเขียนหก
ค่ะ เขียนหกค่ะ
อ่าจากเจ็ดโดนยืมไปหนึ่งเหลือหก
หกค่ะ
สามมันเป็นสิบสามไหม
ไม่ไม่เป็นค่ะ
เป็น
ไม่ใช่ครับ
ไม่ค่ะ
มันต้องเป็นเลขอะไร
สามค่ะ
สามสิบสามครับ
สามสิบสามค่ะ
สามสิบสามเพราะมันยืมมาเท่ากับตัวข้างล่างดังนั้นตอนนี้สีสีแดงลบกันได้หรือยัง
ได้แล้วค่ะ
สามสิบสามลบแปดเท่ากับเท่ากับยี่สิบห้า
ละครึ่ง เท่ากับยี่สิบห้าเอ๊ะแล้วตรงนี้มันต่ำหรือยัง
ยังค่ะ
ยังไม่ต่ำเอาสูตรคูณแม่ไหนมาตัด
ยังไม่ต่ำค่ะ ห้าค่ะ
ห้าค่ะ
อ่าแม่ห้ามาตัดข้างบนเหลือเท่าไหร่
เหลือห้าค่ะ
ห้า
ห้า
ครับ
ข้างล่างเหลือหก
ข้างล่างเหลือ
หก
หก
หกค่ะ
ต่ำหรือยัง
ต่ำแล้วค่ะ
ต่ำแล้วครับ
ต่ำแล้วการบวกน้ำเงินบวกน้ำเงินแดงบวกแดง
บวก
เจ็ดค่ะ
โอเค
เจ็ดค่ะ
ก็ครูทอด
ขอบคุณครับอ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร เป็นเจ็ดสีแดงครับ
ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้าค่ะ
ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้าค่ะ
สุดปิกส่วน
สี่สิบสองค่ะ
สี่สิบสอง
สี่สิบสอ
ยี่สิบสองค่ะ
ง
ต่ำหรือยัง
ต่ำแล้วค่ะ
ต่อไปข้อที่เจ็ด ไม่เป็นไรได้เท่าไหร่ครับ
เก้าค่ะ เหลือเก้าค่ะ
เก้า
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 ค่ะครู
มันยังไม่ต่ำครับนักเรียน สีแดงเนี้ยมันยังไม่ต่ำนำสามมาหารในเมื่อเรานำสามมาหารนะครับจำนวนเต็มสีน้ำเงินเขียนไว้เหมือนเดิม
สามค่ะ
โอเคนำสามมาหารข้างบนเหลือเท่าไหร่
สามค่ะ
สามข้างล่างแล้วครับ
ยี่สิบแปดค่ะ
ยี่สิบแปด
อีกหนึ่งรูปแบบที่นักเรียนจะเจอคือเมื่อเราบวกจำนวนคละแล้ว มันยังเป็นเศษส่วนเกินอยู่เราจะมีวิธีการในการตอบอย่างไร ครูมีคำตอบให้ครับ
ข้อสุดท้ายอะไรครับ
จำนวนเต็มหกค่ะ
จำนวนเต็มหกครับ
หกเศษสิบเก้าส่วนสิบสองค่ะ
สิบเก้าส่วน สิบสองอ่ะพอเป็นแบบนี้จุดให้เราสังเกตอีกแล้วครับสิบเก้าส่วนสิบสอง
สิบสอง
มัน เป็นเศษเกินเราต้องเปลี่ยนสีแดงนี้แหละให้เป็นจำนวนคละเปลี่ยนเฉพาะตัวสีแดงนะสิบเก้าส่วนสิบสองเปลี่ยนเป็นเศษเกินได้เท่าไหร่ครับอ่า
หนึ่งเศษเจ็ดส่วนสิบสองค่ะ
สรุปข้อนี้เราจะตอบอะไรครับ
เจ็ด
จำนวน
เจ็ด
หนึ่ง
เต็ม
ส่วนสิบสองค่ะ
หนึ่งเจ็ดส่วน
เจ็ด เศษ
เจ็ดเจ็ด
เจ็ดส่วน
ส่วนสิบสอง
สิบสอง
สิบสอง
ตัวอย่างในการหาคำตอบของเราวันนี้ก็จบเรียบร้อยแล้วครูจะมาทบทวนวิธีคิดในการหาคำตอบของเรานะครับการบวกลบจำนวนคละเริ่มต้นเราจะเปลี่ยนจาก จำนวนเศษส่วนให้เป็นจำนวนคละก่อนหลังจากนั้นเราจะนำจำนวนเต็มบวกจำนวนเต็มและเศษส่วนบวกเศษส่วนในกรณีที่เศษส่วนบวกกันแล้ว
เป็นเศษเกินเราก็เปลี่ยนให้เป็นจำนวนคละจำนวนเต็มที่ได้จากการเปลี่ยนจำนวนคละเราก็เอาไปบวกกับจำนวนเต็มเดิมอยู่เราก็จะได้คำตอบ ในกรณีการลบจำนวนคละถ้าเศษส่วนลบไม่ได้เราจะต้องไปใช้การกระจายหรือการขอยืมนะครับจากจำนวนเต็มข้างหน้าและมีวิธีการในการคิดคือ เมื่อเรายืมมาได้ตัวที่ยืมจะมีค่าเท่ากับตัวส่วนไม่ใช่ยืมด้วยสิบหลังจากนั้นเราก็เศษส่วนลบเศษส่วนจำนวนเต็มลบจำนวนเต็มแค่นี้เราก็หาคำตอบได้เรียบร้อย คณิตไม่ยากอย่างที่คิดเป็นกำลังใจให้นักเรียนทุกคนครับสวัสดีครับ